แล้วเธอไม่มีขาตั้งมาล่ะ
ขาตั้งนี่ไงเดี๋ยวอ่ะ
อ๋อไม่ขาตั้งได้ใช่ไหม
เออ
เราวางตรงนู้นได้ตรงที่เธอยืนก็ได้นะ เริ่มละ
มันคือสารอะไรนะ
สารอุดบ่อ
อ๋อสารอุดบ่อ ชมรม เกษตรปลอดสารพิษ สารอุดบ่อ มันจะต้องใช้สองตัวสารอุดบ่อกับอันนี้คือ อันนี้มันจะเรียกว่า หินแร่ภูเขาไฟ ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรวะ
ไม่รู้
แปลง่ายๆคือเป็นหิน
ดินภูเขาไฟ
เป็นหินแร่ภูเขาไฟเป็นหินแร่ภูเขาไฟต้องใช้หินแร่ภูเขาไฟบวกกับเขาเรียกว่าสารอุดบ่อผสมกัน
มาดูหน้าตาเขา
อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะผสมแล้วเราก็จะโรย
สมัยไทย
อ๋อสมัยไทยใช่ไหม ไม่ใช่สมัยไทย สารสมัยไทย สมัยไทยกับสารอุดต้องซื้อสองอย่างสมัยไทยกับสาร อุดบ่อนะผมถ้าสงสัยอะไรพี่ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะผมซื้อใน Lazada Shopee เนาะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไป ทำการผสมกันแล้วนะ ผสมอันเดียวก่อนก็ได้มั้งพี่
เนี่ยเธอ ก็เท แล้วก็เท
น้องว่าผสมอันเดียวก่อนก็ได้ แล้วก็โรยให้เขาดูเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเดี๋ยวน้องช่วยโรยไง ไม่ใช่หมายถึงว่า เดี๋ยวก็ช่วยการผสมนั่นแหละแต่หมายถึงว่าให้พี่โรยแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวน้องก็จะช่วยโรยไง
อือฮึ
เพราะว่าน้องว่าจะเอากล้องไปเก็บไง
อือฮึ
มันไม่น่าจะหุยโดนกล้องหรอกมั้งพี่ คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งแต่มันละเอียดมากไง
ละเอียดมันจะ ต้องปิดตลอด
มันจะเข้ากล้องไหม
ไม่ใช่ต้องบอก
ไม่เข้าหรอกเนาะ ผสมอย่างนี้ใช่ไหมพี่ มันเป็นสารอุดบ่อ ก่อนหน้านั้นเคยซื้อมาแล้วนะครับผมเคยซื้อมาแล้วก็มาอุดตรงนี้ โรยเฉพาะแค่ตรงนี้บริเวณเห็นไหมเห็นน้ำไหมเนี่ยมันขังแค่เฉพาะแค่ตรงนี้ทีนี้มันไม่พอผมจะเลยจะซื้อมาเพิ่มนะผม ซื้อมาวนแบบ ให้มันรอบๆเลยมันจะได้แบบนั่นอันนี้เป็นสระอยู่หน้าบ้านส่วนสระหลังบ้านไม่ได้ใช้เพราะว่าสระหลังบ้านมันลึกอยู่แล้วเนาะประมาณนี้ นะครับ
มันก็
อ๋อแล้วก็จะโรยไปอย่างนี้เลยใช่ไหม คือบ่อสระหนึ่งอันนี้สระ ไม่ได้ก็คือประมาณ3 คน
ลอง
ความลึกประมาณ3 คนประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะไปทำการช่วยพี่เขา โรยแล้วนะครับผมเพราะต้องใช้เวลาเดี๋ยวฝนมันจะตกก่อนนะครับผมเพราะว่า ผมกลัวมันจะโดนกล้องถ้าตั้งไว้นะครับผมเพราะว่า มันจะมีถ้ามันโดนน้ำมันจะเหนียวนะครับผมก็ไม่อยากให้มันเพราะมันเป็นเลนกล้อง360 องศานะครับผมประมาณนี้นี่แหละในการโรยสารอุดบ่อมันก็จะได้ลักษณะแบบเห็นที่เห็นน้ำกันอย่างนี้นะผมประมาณนี้ นะครับก็เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะไป ช่วยพี่เขาแล้วนะครับผม ช่วยมันช่วยได้นะครับผมได้เยอะเลยที่มันขังน้ำพอเราโรยใช่ไหมครับ พอเราโรยเราก็จะเห็นขาวๆเห็นไหม เราก็จะโรยรอบๆใส่สารอุดบ่อนะครับผมถุงเล็กๆใส่ไปแล้วก็ผสมไป แล้วก็ใส่หิน แร่ภูเขาไฟ ไปผสมไปนะครับผมประมาณนี้ ต่อ1 ถุงต่อนะครับผมประมาณนี้ แม้เราก็จะโรยเห็นขาวๆไหมครับขาวๆอ้อมเลย เนี่ยขาวๆอ้อมเลยเนี่ยเราจะโรยไปเราจะโรยให้มันทั่วหน้าเลยนะผมโอเค ประมาณนี้นะครับผมก็โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปช่วยพี่เขาแล้วนะครับประมาณนี้แหละแล้วให้ดูนะครับผมมันก็จะขาวๆประมาณนี้นะครับมีอะไรก็สงสัยเข้ามาสอบถามกันได้ นะครับผมโอเคลมก็แรงแล้ว ถ้าเราอยากให้น้ำสูงขนาดไหนนะครับผม อยากให้น้ำสูงขนาดไหน เราก็โรยให้ถึงนั่นนะครับผม ใช้สาร อุดท่อ1 ถุงต่อ หิน ต่อทรายแร่ ภูเขาไฟ1 กระสอบนะผม1 กระสอบ20 กิโล นะครับผม หินแร่ภูเขาไฟน่ะ1 กระสอบ20 กิโลต่อสารอุดบ่อสารอุดบ่อนี่ อาจจะไม่ได้ว่าอยู่กี่กรัมแต่มันจะเป็นสูตรของเขาอะนะประมาณนี้1 ถุงแล้วกันรู้ปะ1 ถุงต่อ1 ถุงประมาณนี้ ก็ซื้อมาสมมติ2 กระสอบ จ่ายไป 1,700 บาท แต่คุ้มแต่ก่อนหน้านี้ซื้อมาถุงหนึ่งมาทดลองดูก่อน นะผม ก่อนหน้านี้ซื้อมา1 ถุงแล้วทดลองไปแล้ว1 กระสอบก็คือตรงที่เห็นน้ำนะครับนั่นแหละตรงที่เห็นน้ำน่ะคือมีน้ำนะผม มีน้ำยันถึงหน้าแล้งเลยนะครับผม ทีนี้เราก็จะโรยเราจะโรยช่วงหน้าแล้งแล้วก็หน้าที่คือฝนยังไม่ตกอ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้มันจะเป็นผงละเอียดมากต้องใส่ผ้าปิดปากนะครับผมใส่ผ้าปิดปากใส่แว่นตาหน่อยก็ดี เสร็จแล้วถ้าฝนมันตกลงมาปั๊บมันจะซึมเข้าดินเลย ถ้ามันซึมเข้าดินมันจะเป็นโมเลกุลที่ใหญ่มากนะผมมันจะใหญ่มันจะแตกตัวมันจะตื่นตัวเหมือนกับ สาคูอ่ะเห็นไหมสาคูไหมอ่ะเม็ดสาคูเล็กๆอ่ะ พอเราไปแช่น้ำหรือโดนน้ำร้อนอ่ะมันจะพอง มันจะฟูขึ้นนั่นแหละครับมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมเพราะว่า ซื้อมา1กระสอบก่อนหน้านี้ทดลองไปแล้วอยู่ที่เห็นน้ำนะผมก็เลยซื้อมาเพิ่มอีก2กระสอบให้มันเต็ม ทั้งหมดไปก็2กระสอบ 1,700 นะครับผมถ้า1กระสอบก็น่าจะตกอยู่ประมาณสัก600 700ประมาณนี้ลองไปเฉลี่ยดูเนาะประมาณนี้ ก็ลักษณะประมาณนี้ มาทดลองกล้องด้วยกล้อง insta 360 องศา 1 RX Sensor 1 นิ้วนะครับผมประมาณนี้
ไป โรยผงนะผมเพื่ออุดบ่อนะผมอุดสระของเรานะครับผมประมาณนี้คือจะมาบอกอย่างหนึ่งนะครับผมคือประมาณว่า เวลาเรา ทำการที่จะโรยเนี่ยเราก็จะผสมให้มันเรียบร้อยนะผมอย่าพยายามให้โดนน้ำหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆมือของเราอย่าให้โดนน้ำใส่ผ้าปิดปากสัก2ชั้นนะผมถ้ามีแว่นตาใส่แว่นตาหน่อยก็ดีนะครับผมเสร็จแล้ว พอแต่อะไรเรียบร้อยแล้ว โรยอะไรเรียบร้อยแล้วกลับมาถึงบ้านต้องล้างภาชนะให้ หมดนะผมเสร็จแล้วก็ เราต้องล้างรีบล้างหน้าล้างตารีบอาบน้ำเลยนะผมเพราะว่า มันจะมีความเป็นเมือก และเป็นเมือกมากๆด้วย มันจะเหนียวมันจะเป็นเมือกลื่นๆมันจะเป็นลื่นๆอ่ะประมาณนี้เพราะว่า สารตัวนี้มันจะเป็นอนุมูลที่แบบ ผงเล็กมากๆแต่เวลาฝนตกใส่อะไรใส่เนี่ยมันจะซึมเข้าพื้นดินอ่ะมันจะอย่างที่บอกไปมันจะเหมือนคล้ายๆกับสาคูที่มันพองตัวประมาณนี้มันจะเหนียวประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วให้ มาบอกแค่นี้แหละว่าให้รีบอาบน้ำทำความสะอาดอาบน้ำให้เร็วเนี่ยอย่างผมเพิ่งไปนั่นมาผมก็เพิ่งมาอาบน้ำแล้วก็ มาบอกเคล็ดลับในส่วนตรงนี้เพราะว่ามันจะเมือกเป็นเมือกมากนะครับผมประมาณนี้ก็โอเคนะผมมีอะไรก็สงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ